สวัสดีค่ะ วันนี้ทำซาลาเปาไส้ถั่วดำผสมงาค่ะ วันนี้เฟิร์นก็ทำเองเลยนะคะ ลูกค้าสั่งมาเยอะมากนะคะ วิธีการทำง่ายๆเลยค่ะ เราเอายีสต์ผสมน้ำอุ่นนะคะ เทลงไปเลยจ้า แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ สูตรสามารถดูได้ที่คอมเมนต์ได้เลยจ้า แล้วเราก็ใส่แป้งนะคะ เป็นแป้งซาลาเปาสำเร็จรูปนะคะ เฟิร์นใช้แป้งตรากินเลนเหลืองนั่นเองนะคะ เพื่อนๆหาซื้อตามได้เลย แล้วเราก็ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วเราก็เอายีสต์ที่เราผสมเมื่อกี้นะคะ ให้มันขึ้นฟองฟู่อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ไปนะคะ ตามด้วยน้ำใบเตยนะคะ คั้นสดๆเลยจ้า ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ ใครมีเนยขาวนะคะ ใส่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะเฟิร์นกำลังโชว์สเต็ปการตีแป้งนะคะ การตีแป้งอย่างนี้นะคะ ทำให้แป้งเด้งยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ฟูขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะเป็นไส้ที่เฟิร์นกวนไว้แล้วเนาะ แล้วก็นี่เราเอาแป้งไปพักเราก็จะได้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็นวดต่อเลยให้กลิ่นยีสต์เนี่ยออกไปเลยนะคะ เรานวดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แบ่งเขานิดนึง แล้วก็ม้วนๆอย่างนี้นะคะ ตัดเป็นคำๆอย่างนี้นะคะ ประมาณประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็คลึงแป้งนะคะ ให้เป็นกลมๆอย่างนี้นะคะ เราจะทำจนหมดเลยนะคะ เราเอาแป้งที่เราคลึงกลมๆนะคะ ไปพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เอามารีดเลยค่ะ เอามารีดนะคะ เราจะไม่รีดตรงกลางนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวซาลาเปาของเราหน้ามันจะไม่สวยนะคะ เราก็จีบอย่างนี้เลยค่ะ จีบซาลาเปาแบบธรรมดาเลยค่ะ แล้วเราก็เอากระดาษของเรานะคะ มาใส่รองไว้ค่ะ เราเอาซาลาเปาที่เราทำค่ะ ไปพักไว้นะคะ ประมาณ สิบ นาทีนะคะ ให้มันขึ้นฟูก่อนที่เราจะเอาไปนึ่งนั่นเองนะคะ เฟิร์นก็จะทำอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าแป้งหรือว่าไส้ของเราจะหมดเลยนะคะ ถ้าแป้งเหลือเยอะนะคะ เฟิร์นก็จะเอาไปทำหมั่นโถได้ วันนี้นะคะ ลูกค้าก็สั่งมา ยี่สิบ ลูกด้วยกันนะคะ เราก็ทำได้ประมาณ สี่สิบ กว่าลูกเนาะ ก็แจกเขาไปเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าซาลาเปาที่นึ่งแล้วจะเป็นยังไงนะคะ บอกเลยว่าน่าทานมากนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ เป็นซาลาเปาใบเตยค่ะ ดูซาลาเปาใบเตยของเรานะคะ บอกเลยว่าแป้งนุ่มฟู แล้วก็ไส้เนี่ยหวานกำลังดีมากๆเลยค่ะ เฟิร์นจะชิมให้ดูค่ะว่าซาลาเปาของเฟิร์นเป็นยังไงบ้างนะคะ บอกเลยว่าแป้งหอมมากๆนะคะ เห็นไหมว่าเฟิร์นดมสองรอบหอมติดจมูกมากเลยค่ะ แล้วก็ชิมเลยนะคะ บอกเลยว่าแป้งของเฟิร์นนะคะ นุ่มแล้วก็ฟูกำลังดีเลยค่ะ แล้วไส้นะคะ บอกเลยว่าไม่หวานมากนะคะ กำลังดีแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามคลิปเฟิร์นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะบอกสูตรไว้ในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูคลิปเต็มนะคะ สามารถกดลิงก์ที่ bio นะคะ ไปที่ช่อง YouTube ได้เลย